พี่น้องมื้อนี้สิพาแกงอ่อมเนื้อรสแซ่บๆตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ อันนี้เป็นวัตถุดิบเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมพริกแกงค่ะ จะมีข่า ตะไคร้ พริกแดงจินดา แล้วก็หอมแดงค่ะพี่น้อง โขลกทุกอย่างใส่กันค่ะ ตำใส่กันเนาะ หลังจากเราตำพริกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตั้งหม้อเอาเนื้อใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกง คั่วใส่กัน คั่วรวนใส่กันค่ะ พอกลิ่นหอมๆเริ่มออกเนี่ยเราก็เอาปลาร้ามาปรุงเนาะค่ะ ใส่ปลาร้าไปประมาณสองทัพพี คั่วต่อ ตอนนี้กลิ่นปลาร้าเริ่มหอมเตะจมูกแล้วค่ะ สังเกตว่าเนื้อเริ่มสุกเนี่ย เราก็เอาน้ำมาใส่เนาะค่ะ เติมน้ำลงไป มักหลายมักน้อยตามใจพี่น้องเนาะ ถ้ามักขลุกขลิกก็ใส่ บ่ต้องใส่หลายค่ะ พอน้ำเดือดก็เอาข้าวคั่วใส่ลงไป ข้าวคั่วสิซอยให้แกงเราหอม แล้วก็ข้นขึ้นเนาะค่ะ ข้นน่ากิน หลังจากนั้นก็เอามะเขือใส่ลงไปค่ะ พริกลูกโดด ใบมะกรูดฉีกพี่น้อง ถ้ามีดอกฟักทองหรือลูกฟักทองเล็กๆใส่เข้าไปแฮ่งแซ่บค่ะ ตามด้วยต้นหอมเนาะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยใบชะพลูค่ะ แถวบ้านเอิ้นผักอีเลิศเนาะ เขาสิมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้ว มาเด้อไผยังบ่ทันกินข้าวมากินนำกันค่ะ